ขอบคุณมากครับคุณน้องแตงกวา สวัสดีครับพบกับผมป๋าแหงมและทีมงานที่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย ตอนนี้ผมมาจู่โจมที่วัดพระธาตุเชิงชุม จังหวัดสกลนครครับ
Okay.
สำนักงานขนส่งจังหวัดสกลนคร เริ่มเปิดระบบลงทะเบียนประมูลหมายเลขทะเบียนรถยนต์เลขสวย ตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ และจะปิดการประมูลในวันพรุ่งนี้ 16 มิถุนายน 2567 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ ว่าที่ร้อยตรีชาญชัย ก้อนสันทัด ขนส่งจังหวัดสกลนครบอกว่า รายได้จากการประมูลทั้งหมด จะนำเข้าสู่กองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้ถนนครับ
ก็จะทำการปิดประมูลวันที่ 16 มิถุนายนนะครับพ.ศ. 2567 นะครับ ที่โรงแรม PC แกรนด์สกลนครนะครับ ทะเบียนเลขสวยทั้งหมดเนี่ยมีจำนวนทั้งสิ้น 300 กับ 1 หมายเลขนะครับ มีสีสันสวยงามนะครับ มีเอกลักษณ์ของจังหวัดอยู่ในแผ่นป้ายทะเบียนเลขสวยเหล่านี้นะครับ
แผ่นป้ายกม การเงินมั่งคั่ง การค้ามั่นคงทุกแผ่น ผ่านพิธีอธิษฐานจิตลงอักขระโดยพระเทพสิทธิโสภณ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 8 เจ้าอาวาสวัดพระธาตุเชิงชุม วรวิหาร จังหวัดสกลนครครับ